ไปหันแก่นตา
เออเออโอ้เอา
โอ้ยนี่ยากการย่างานเสร็จแล้วจะไปตังใดดีหา
โลกจะนี่นี่
แม่เสร็จแล้วอีกาเปิดว่าเฮามาร้องเพลงกันก่อนบ่
เออเออ
โอ้เพลงอย่างดีอ่ะ
เอา เพลงเขมรไรควายแล้วกันตัว
อ่ะ
อ่า
แซมเปิลสักหน้อยเนาะ
อาสู่เขาห้องเพลงกันเนาะเปิดเยเวนยากาศแล้วแล้วอีกอะมา ได้ได้ได้อ่ะมามามา สามสี่เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไทยเราจูงผู้ควายเข้าบ้านเฮ้ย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  ม่วนแต่แหละร้องเพลงนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวตัวไปส่งเปิ้นไปการหน่อยดีกอ
ตัวจะไปซื้ออย่างกี่กาแถมอ่ะ
เปิ้นว่าจะไปซื้อจีนว่ะมาทำหมูกระทะแฟนว่าเปิ้นผอมลงไปอยู่นะตัว
แม่ตัวนี้นะ
อืม
อ่ะไปไปกับป้าลุงก็พร้อม
โอ้ลุงอ้ายมานั่งให้หัวอย่างตีนคันใดฮันน่ะ
ตัวไข้หัวกันนี่
เออเป็นว่าไอวะนะเขาว่าอสมคนงามปาลุงอ้ายไปหาหมออิ่มใจกันนั่น
กะเออนี่นี่ตัวตัวตัว
อืม
เขาว่านะว่าลุงอ้ายอ่ะเป็นวัณโรค
ฮะ
ฮะ วัณโรค
โอ้ย โอ้ยแล้วเขาจะติดกว่านี้
สู่เขานะฟังฟังข้าฟังข้าถ้าสู่เขานะบอกไปไกลๆลุงอ้ายนะให้ฟ้ากับติดมดมูเลยนะไอ้โอ้
โอ้ย
ยน่ารังเกียจ
โอ้เดี๋ยวก่อนลุงเจ้าบ้านโอ้ไปฝั่งรังเกียจลุงอ้ายจะได้นะลุงอ้ายไปเจอหน้ารังเกียจถึงขนาดนี้
วัณโรค
โอ้ เจ้าบ้านป่ามันรังเกียจลุงอ้ายหมดนี่
ลุงไอ้ลุงไอ้
ลุงอ้ายอยู่กับไผ่นี่
เออเป็นน้ำให้น้ำห้องให้อย่างล้ำเหลือน่ะ
ก็เบิ่งให้จะได้เจ้าบ้านมาซุบซิบนินทาลุงอ้ายเป็นวันนโลกปากันรังเกียจหมดละ
เออเอ้ยเปลี่ยนจะอ่าน
เอ้ยลุงอ้ายจะอยู่กับไผ่ลุงอ้ายอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย
เออไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เดี๋ยวก่อนขอกึดกำเนอะ เออเขาคืนออกแล้วว่าจะเนี่ยจะได้ยืมรถเครื่องกำเนอะ
โอ้ยลาจะยืมลูกคืนลุงไอ้ไปไหน เออรถมันยางแบนนะเติมลมไม่เตยเนอะ
อันนี้มันหกเก่า ถ้าหกเก่าก็เอานะ
ชมว่าหนูเสียงดีก่อนจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีก็แล้วกัน
คนใหญ่ด้วยคนเก่าก็ เอ้ยเปลี่ยนค่ะ
เออที่มึงตาม
ว่าประหารที่มันต้องเอา
อ๋ออ๋อสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านกลุ่มสตรีเจ้า วันนี้ข้าเจ้ามีเรื่องฮ้อนใจจะมาให้จ่วยเจ้า
แม่ในอำเภอเมืองคาน
เรื่องอะไรคะ
นายกหนึ่ง
คือว่าเดี๋ยวนี้นะเจ้าอันในหมู่บ้านของข้าเจ้าเนาะ
เออ น้อยเดียวอ่ะ คานกับเป็นหันที
มีคนป่วยคนหนึ่งเจ้าชื่อว่าลุงอ้ายเปิ่นป่วยเป็นวัณโรคเปิ่นตุกอกตุกใจขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเจ้าบ้านเปิ่นป้ากันรังเกียจเดียฉันไม่ยอมอู้ตัวอย่างอย่าเจ้าจะเนี่ยจะได้ดีเจ้า
เนี่ยคานลงมาอยู่หลุม
ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกังวลเพราะมันคือหน้าที่ของเราเพราะพวกเราคือ กลุ่มสตรีปราบวัณโรค
กลุ่มสตรีปราบวัณโรค
ลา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  ลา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  พวกเราเป็นกลุ่มสตรีอาสา มีหน้าที่ปราบวัณโรคชาวเชียงรายจะต้องหายทุกโศกวัณโรคจะต้องหยุดแพร่หลายกลุ่มพวกเรานั้นมีน้ำใจ เดินทางไปเยี่ยมคนไข้เสมอ เตือนกินยาในทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริงๆ เรานั้นเอายามาจาก อยากให้ง่ายตอนกิน ถูกต้านทานจะวิน ต้องมันกินทุกวัน เราเอาคารถมาฝาก อยากให้ใช้เดินทาง ไปโรงพยาบาล แล้วจะหายจากป่วยลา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  ลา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  ที่โรงพยาบาลมีศูนย์ปันน้ำใจ เอา ใส่ในระหว่างรักษา คอยแนะนำและช่วยเหลือเยียวยา ไปจนกว่าผู้ป่วยจะหายด้วยใจจริงและด้วยความจริงใจ เรามอบให้อย่างเต็มใจทุกครั้ง กำลังใจมอบไว้เป็นแรงพลัง คอยช่วยกันปราบวัณโรคให้สูญไป เรานั้นเอายามาจาก อยากให้ง่ายตอนกิน ถูกต้านทานจะวิน ต้องมันกินทุกวัน เราเอาคารถมาฝาก อยากให้ใช้เดินทาง ไปโรงพยาบา แล้วจะหายจากป่วย ลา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  ลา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 
มาตังเพเจ้าเจอมาตังเพเจ้า ไอ้ ลุงไอ้ เปิดมาแอลหาเนี่ย กลุ่มสตรีปราบวัณโรค สวัสดีค่ะลุงอ้าย
ครับ ครับ เข้ากระเยอะมาหนักใกล้ๆนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะลุงอ้าย เป็นยังไงบ้างคะ
เออก็ตอนนี้ก็ไอนะครับก็ยังแควนพองแล้วครับ หมอเพิ่นก็นัดเออหมอเพิ่นก็เอายามาให้กินนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ เออยา
ยานะครับ
แล้วลุงอ้ายกินทุกๆวันหรือเปล่าคะ
กินทุกวันครับลุงไอ้ก็กินตามลูกศรบอกเนี่ยครับเลี้ยงลงไม้เนี่ยครับ
ต้อง ค่ะต้องกินวันละหนึ่งครั้งนะคะอย่าขาดนะคะ
ครับนะครับกินวันละหนึ่งข้าง
วันนี้พวกเราก็มาเยี่ยมลุงอ้ายนะคะพวกเราเอาอ่าขนมนมแล้วก็ถุงยังชีพนะคะมาให้ลุงอ้ายด้วย
อ๋อครับ ลุงอ้ายก็ขอขอบคุณจัดนักนะครับที่เอาของมาให้ลุงอ้ายนะครับ พอดีติดหน้าหมอก็นัดลุงอ้ายนะครับไปตรวจตรวจบ่ฮู้จำได้ไปนะครับเพราะว่าลุงอ้ายมีสตางค์สักบาทนะครับ บ่ฮู้ว่าจะได้จะได้ไปนะครับโรงพยาบาลก็ไกล ห่างเป็นซาวโลนะครับ ครับ
นี่นะคะอ่ะนี่ค่าเดินทางนะคะ
โอ้ค่าเดินทางนะครับ
ให้ลุงอ้ายไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับขอบคุณนะครับนะครับที่
ค่ะ
ของมามอบเพื่อรวมถึงค่าเดินทางนะครับ
แล้วลุงก็อย่าลืมกินยาตามที่คุณหมอสั่งด้วยนะคะ
ครับหมอเพิ่นก็สั่งให้กินวันละหนึ่งครั้งนะครับยานะครับ
ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะลุงอ้าย
ครับ
แต่ถ้าลุงอ้ายอาการดีขึ้นลุงอ้ายต้องทำงานและหาเงินด้วยตัวเองด้วยนะคะ
อ๋อครับถ้าลุงอ้ายหายดีลุงอ้ายเกิดจะทำมาค้าขายครับบ้านลุงอ้ายนี่มีฟางนักขนาดครับ ถ้าลุงอ้ายหายดีลุงอ้ายอย่าเปิดเป็นร้านไก่อบฟางนะครับแยกมาขายนะครับ ขอเชิญชวนอ่ากลุ่มสตรีมาซื้อมา จิ้มบอลนะครับอ่า
โอเคค่ะงั้นไปก่อนนะคะลุงอ้าย
ครับ
ลุงอ้ายกินยาทุกวันนะคะ
ครับจะได้ขอขอบคุณทุกครั้งนะครับครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยสู่เขาฮั่นเปิ้นเป็นใครกันน่ะเป็นไม้อย่างบ้านลุงอ้ายแนะ
กี้ปันได้ยินว่าเอาสตางค์มาฮื้อโต้มูหาเสียง
เออ แม่นแน่นอนเลยอ่ะเออเออเออ ลบจากอันนี้มันเป็นไข่กันนี่ เออแล้วมันมาแล้วมันมากว่าติดโรคลุงอ้ายกันนะ โอ้มาเอามาเอาละ
ไปเอาหาพ่อรอบจะเป็นหยังไปกินยาแล้วล่ะ
อยู่ไกลๆคนไอเป็นวัณโร
ไปเลยไปเลย จะเป็นหยังจะเป็นหยัง
ค อย่าไปกลัวติดโรคทำตัวสบา
ไปเลยไปเลยจะเป็นหยังใจหวานจุ๊บเตอร์
ย คือเปิ้นใส่แมสปิดปากปิดจมูกเขาก็จะปลอดภัย ร่างที่มีภูมิต้านทานจะป่วยได้
แน่ใจนะเจ้าว่าเปิดตีจ้า
ไง
เวลาแกไอแกจามนี่รอ
ป่วยวัณโร คที่กินยารักษาอากา
ไม่เป็นไรค่ะปิดจมูกเอาผ้าปิด
รทุกวัน
เจ้าว่า
ก็จะหายใน
แก้แถมเมินก็ดีกว่าเปิ่นจะหายอ่ะเจ้าแถมเมินก็
หกเดือน จะกลัว
ทำไม
จะรังเกียจทำไม
ทำไม
กี่เดือนแล้วกี่เดือน
เปิ้นหูตัวอยู่แล้วต้องยาใด
เดี๋ยวลุงอ้ายก็หายแล้วเนาะหกเดือนเนาะเจ้าอ้ายก็เป็นกำลังใจให้นะเจ้า
มาเฮามากันเตอ
เป็นไง
มาฮือกำลังใจต้องสู้ ต้องสู้กับวันนรก อยู่ไกลๆคนไอเป็นวันนรก อย่าไปกลัวติดโรคทำตัวสบาย คือเปิ้นใส่แมสปิดปากปิดจมูก เขาก็จะปลอดภัย ร่างที่มีภูมิต้านทานจะป่วยได้ไง ผู้ป่วยวัณโรคที่กินยารักษาอาการทุกวันก็จะหายในหกเดือน จะกลัว
ทำไม
จะรังเกียจ
ทำไม
เปิ้นหูตัวอยู่แล้วต้องยาใด มาเฮามากันเตอมาคือกำลังใจต้องสู้ ต้องสู้กับวันนรก
ยายลาดมาเล่นน่ะเนาะ สาวเนาะ
เออยาเนี่ยกล่องฟึดกล่องฟึดแล้วลุงอ้ายเพิ่นไปไหนแฮะล่ะเนี่ย โอ้ย นี่ก็ผ่านแขก ล้มเนาะ ประมาณ ใจเอ้ยเว้ยล่ะ ยาเนี่ยเอาป่างเหรอบอ
ปะปะปะ
หนึ่งปีผ่านไป
ล้ำกาหลับ
วัย
ไปแม่มันเอามาจ่วยเพียวไอ้นี่กำมะ
หลังจากที่ลุงอ้าย
เออ
ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการดูแลจากอสม
พาเพอนี่ก็ไม่ได้ใจละแม่มันหายดีละ
ทำให้ลุงอ้าย หายจากวัณโรค
เออ
กลับมามีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเดิม
เออเอาขวางเงี้ยแม่มันเอาขวางเงี้ย
เหมือนตอนหนุ่มๆอีกครั้ง
เออ
จากความใกล้ชิดของลุงอ้ายกับอสม ทำให้ทั้งคู่ได้พบรักกัน ลุงอ้ายผู้โดดเดี่ยวจะไม่เหงาอีกต่อไป
เดินมาใกล้ๆเดี๋ยวหมาจะคบมาใกล้ๆนี่ หมาจะคบ มันมาอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวแดดแดด
สุเหยเสียงหมาเฮาอย่างวะ ฮะ เฮาอย่างมะ เฮ้ย
โอ้ว่าจะได้นะ
ข้าวมากินข้าว
โอ้กินอย่างปลาล่ำปลาเรือนะ
โอ้ยลาบหมูคั่ว
โอ้ของมักลุงอ้ายขนาดลาบหมูนะ เดี๋ยวลุงอ้ายขอถอดแว่นกำเนิดรู้สึกว่ามันมืดน้อย
มาเจ้ามานั่งกินด้วยกัน
อ๋อมาได้กะมาแม่มันน่ะกินด้วยกันนี่เดี๋ยวจะเสียน้ำใจเขาเนาะ อ่าโอ้เดี๋ยวหูจ้องก่อน ถ้าจะลำเนาะ โอ้มีอย่างปลาล่ำปลาเรือนี่
ลาบอ่ะเจ้า
โอ้ลาบหมู
โอ้ลุงไอ้เมียลุ้งไอ้อย่างมางามแต่งามว่าหุ่นเหมือนนางสาวไทยแต่เจ้าแต่
โอ โอ้แน่นอนกับ เมียโอ้เมียลงไอ้ละหุ่นมันดีเนาะ เออ
กินข้าวกับอย่างหาปีอย่างมางามแต่งามว่า
ก็ย้อนกินข้าวกับลุงอ้ายเคียงข้างตลอดเวลานี่แหละถึงงามป่านนี้
ข่อยเฮ้ย
เออ เอามามากัน
สู่เขาพอพอนะพอข้างหูเปิ้นกันนะเปิ้นเน็บดอกไม้ พอสู่เขาพอ
ธรรมดาดอกที่มันงามมันก็ต้องปึงกับคนงามกับอีลาเอ้ย เอากินตามสบายนะโอ้เดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยวลุงไอ้ จะพาแฟนลุงไอ้ไปกินไอติมเซเว่นเส้นกำ
ไปไหนเห็นมะ ดอก
โอ้เนอะเดี๋ยวไปก่อนเลยเนอะกินตามสบายเนอะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเอาไว้ลุงไอ้ไปกินด้วยกันไหม
ไปเหรอ เจ้าดีเจ้า
อ่าครับครับอ่าไปละไปละ
ระวังหมาครบ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา
ผู้ร่วมงานคนใดที่ช่วยตบมือครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่
มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะใจตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายที่คัน กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมถอดใจ ใจ สู้ หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
พวกผมในนามกลุ่มของนักส่งเสริมทานตาแล้วก็นักศึกษา สาธารณสุขนะครับขอเป็นแรงกำลังใจให้กลุ่มสตรีอาสานะครับช่วยฟันฟ้าผู้ติดติด ช่วยฟ้าไป ในกลุ่มของวัณโรคนะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ในนามของสตรีอาสาปราบวัณโรคนะคะขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญน้องๆนักแสดงทุกคนนะคะมารับของรางวัลจาก ผู้จัดการประชุมนะคะขอให้กลุ่มสตรีอาสาปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายนะคะมอบของรางวัลแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะดรจินตนานะคะเราจะมอบให้ทุกคนค่ะ น้องๆมามาข้างหลังเวทีนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เดินลง